สวัสดีจ้ะ ขับรถมาทำงานนะ วันนี้จะถึง จะถึงที่ร้านแล้ว <coughs> เสียงแหบหน่อย จะเลี้ยวแล้วเลยไฟแดงไปนี่ก็จะเลี้ยวแล้ว ดูกันเลย วันนี้เป็นวันศุกร์นะ สงกรานต์พอดีแหละ เออ ถึงแล้วถึงแล้ว แพทก็จะเลี้ยวเข้า ที่ทำงาน แพทจะถอยหลังเข้าอ่ะ จะถอยหลังเข้า เพราะว่า จะได้ขาออกก็จะได้ออกง่ายๆ ประมาณนี้นะ ตั้งล้อให้ตรงก่อน ตั้งล้อให้ตรงแล้วค่อยถอย แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ จะมาคุยด้วย คุยด้วย คงไม่เบียดฝั่งนู้นเท่าไหร่หรอก แพทก็ขับรถไม่ค่อยเก่งอะนะ พอขับได้นิดๆหน่อยๆ แต่ก็โอเคแล้วแหละ นี่ไงเรียบร้อยโรงเรียนจีน <laughs> นี่นะเราก็ถึง ที่ทำงานเรียบร้อยแล้ว ยังไม่ถึงเวลา รอเข้างานเหลืออีกสิบห้านาที เหลืออีกสิบห้านาทีก็รอเข้าทำงาน ดูบรรยากาศวันนี้ร้อนนะเนี่ย วันนี้ร้อนนะ แดดออกเปรี้ยงๆเลยอะ ทีนี้เราก็จะรอเข้างาน <laughs> แพทมาถึงก่อนสิบห้านาที เลื่อนเบาะหน่อย ร้อน เปิดทางนี้ร้อนอะ เปิดทางนี้ดีกว่า เปิดกระจกทางนี้ไม่ร้อน ทางนี้แดดส่อง รอเข้างานอีกสิบห้านาทีก็รอเข้างาน วันนี้ขับรถมารถเยอะเหมือนกันแหละ ใช้เวลาขับรถประมาณครึ่งชั่วโมงนะ ถ้ารถติดก็ สี่สิบถึงห้าสิบนาที แต่ก็ไม่ถึงชั่วโมงหรอก แล้วแต่ แต่ศุกร์เสาร์อาทิตย์รถไม่ติดอยู่แล้วแหละ แต่วันนี้เป็นวันสงกรานต์พอดีแหละ วันนี้วันที่เท่าไหร่ สิบสี่นะ วันนี้สิบสี่เป็นวันศุกร์ วันศุกร์ที่สิบสี่ ปวดปวดหัวยังไงก็ไม่รู้บอกไม่ถูกแพท วันนี้รู้สึกเหนื่อยๆแล้วก็ปวดหัวนิดหน่อย เป็นยังไงกันบ้างเที่ยวสงกรานต์สนุกกันไหมเพื่อนๆ สงกรานต์เมืองไทยก็ต้องสนุกอยู่แล้วแหละ คิดถึงสมัยตอนอยู่เมืองไทยอะ ไปเที่ยวเล่นสงกรานต์เล่นน้ำสงกรานต์อะไรเงี้ยสนุก แค่ได้มีคนพลุกพล่านซื้อของขายของสมัยก่อนแม่ขายส้มตำ จำได้เลยสมัยตอนเรียนอยู่แม่ขายส้มตำไก่ย่างนะ อู้สงกรานต์เนี่ยขายดีมาก ส้มไอ้มะละกอสองสามถุงอะ ถุงละสิบโลอะ หมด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 ตำเท่าไหร่ก็หมด อู้ขายดีมาก สมัยก่อน แม่ขายส้มตำ ขายส้มสมัยก่อนช่วยตอนเรียนอยู่ ตอนเรียนปวชอยู่อะ ช่วยแม่ขายส้มตำไก่ย่าง กล้วยทอด กล้วยแขก แม่ขายหมดแหละ ขายรถเข็นน่ะ ขายรถเข็นนี่เป็นรถเข็นนะนะ ตั้งขายอยู่ตรงหน้าบ้านเช่า เช่าบ้านอยู่ เช่าบ้านอยู่แล้วก็ขายหน้าบ้านเช่า ขายส้มตำ ไก่ย่าง ข้าวเหนียว ไก่ทอด กล้วยแขก ไก่สะเต๊ะก็ขาย หมูสะเต๊ะ ไก่สะเต๊ะ ขาย เรียกว่าขายทุกอย่าง แม่แพทอะ ทำทุกอย่างอะ ขาย ขายส่งลูกเรียนหนังสือ <chuckles> โตมาลูกก็เจริญรอยตามแม่มาทำกับข้าว <chuckles> เห็นแม่ทำอยู่บ่อยๆหรือเปล่าหรือไง แต่ตอน ตอนที่แม่ทำขายก็ไม่ได้ดูสูตรแม่มาเท่าไหร่หรอกนะ ขนาดตอนทุกวันนี้โทรไปขอสูตรแม่ แม่ยังจำไม่ได้เลยนะ แม่บอกแม่ลืมหมดแล้วสูตร สูตรขายทำอาหารขายอะ แม่ลืมหมดแล้ว <laughs> ว่าจะไปเอาสูตรไอ้ไก่ทอดของแม่หน่อย แม่ก็ทอดไก่ขายกรอบมากเลย กรอบข้ามวันข้ามคืนน่ะ เออ อร่อย ไปขอสูตรเขา เขาบอกเขาลืมหมดแล้ว แกแก่แล้วเนาะ แกก็ลืมหมด ยังว่าแหละ คนเรา แพทอะ สูตรบางสูตรนะ แพทไม่ได้ทำบ่อยๆ อยู่นี้แพทไม่ได้ทำอาหารขายแล้วใช่ไหม สมัยก่อนทำขายบ่อยๆ ก็จะจำสูตรอาหารตัวเองได้ อยู่เนี้ย ขนาดไม่ได้ขายแค่หยุดขายมาแค่สี่ห้าเดือน ห้า สี่ ห้าหกเดือนอะไรประมาณนั้นนะ บางสูตรยังจะลืมเลยต้องจดไว้นะ แพทยังต้องจดใส่กระดาษไว้เลย ไม่งั้นนะลืม สูตรอาหารที่เคยทำขาย สูตรอันไหนต้องจดไว้ อย่างสูตรทำ อย่างข้าวเหนียว เขาเรียกข้าวเหนียวมูนอย่างเงี้ย จึงต้องจดสูตรไว้เลยนะ สูตรมัน มันจะต้องมีอัตราใช่ไหม ถ้าเราใส่กะทิ น้ำกะทิน้อยมาก กะทิน้อยมากก็มันจะเละ ใส่น้อยก็จะไม่เข้า มันไม่สมส่วนไง เคยทำมาหลายก็ต้องจดสูตรอันไหนที่มันทำแล้วมันได้มาตรฐานแล้วก็ต้องจดไว้ อย่างว่าแหละ ไม่ทำไปจดไว้ก็ลืม ปั๊มปั๊มเป๋อๆยิ่งขี้ลืมง่ายอยู่ด้วย บางอย่างก็ลืม สูตรไส้กรอกอีสานนี่ก็ต้องจด สูตรกล้วยทอด สูตรขนมครก เนี่ย พวกเนี้ยจดไว้หมดแหละ ไม่งั้นน่ะลืมหมด อะไรก็เข้ากุหมดอะ ถ้าไม่ได้ทำนานๆนะ คนเราอะนะ กับข้าวนี่มันต้องใช้ความ เขาเรียกมันต้องใช้อะไรนะ ความชำนาญใช้ต้องจำทำบ่อยๆ ถ้านานๆทำทีก็ถ้าไม่จดสูตรไว้ก็ลืม มือฝีมือมันจะไม่คงที่ ทำกับข้าวเหมือนกันแหละ บางวันก็ทำอร่อย บางวันก็ไม่ทำไม่อร่อย เพราะว่าฝีมือเรามันไม่ มันไม่คงที่ เขาเรียกว่ามันไม่คง มันไม่ มันไม่เสมอต้นเสมอปลายเนาะ แพทเนี่ยบางวันนะตำส้มตำเนี่ยอร่อยมาก อร่อยอร่อยอร่อย บางวันก็ตำไม่อร่อย ทำอะไรนะ บางวันก็อร่อย บางวันก็ไม่อร่อย เรียกว่าฝีมือยังไม่คง ก็เรียกว่ายังมือยังฝีมือยังไม่ถึง ฝีมือยังไม่ถึงยังต้องฝึกมืออีกเยอะ กว่าจะได้เป็นกุ๊กเป็นคนทำอาหารมืออาชีพที่ทำกับข้าวออกมาแล้วอร่อยทุกครั้งนี่ก็ยากนะ เชื่อไหม อย่างร้านอาหารบางทีเราไปกินนะบางวันก็อร่อย บางวันก็ไม่อร่อย ร้านส้มตำปากซอยแพท บางวันก็กินอร่อยอร่อย บางวันก็กินไม่อร่อยเนาะ นั่งรอทำงาน เดี๋ยวแพทจะโทรหาสามีหน่อยดีกว่าแป๊บนึง เดี๋ยวเราก็เจอกันคลิปหน้าดีกว่า ตอนนี้แพทก็จะอีกห้าทีแพทก็จะเข้าทำงานนั่นแหละ โอเคจ้ะ บ๊ายบายนะจ๊ะเพื่อนๆ happy happy วันสงกรานต์สุขสันต์ อ่า สุขสันต์วันสงกรานต์ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ไทยนะจ๊ะ บ๊ายบาย